บุ๋มปนัดดาร่ำไห้เผยเคสช่วยเด็กไม่มีตำรวจช่วยเพราะเป็นผู้มีอิทธิพล ถือว่าเป็นตัวแม่ตัวมัมตัวคลอดบุตรของจริงสำหรับบุ๋มปนัดดาวงผู้ดี เพราะบุตรที่ได้รับการอุปการะก็ได้มีชีวิตที่ดีไปหลายคน ล่าสุดตอนนี้เจ้าตัวคือคนที่เป็นกระบอกเสียงเพื่อเด็กและสตรีจากการถูกทำร้ายร่างกาย หรือถูกกระทำชำเราไม่พอยังเป็นคนช่วยเหลือคนยามยากจนเกิดมูลนิธิองค์กรทำดีขึ้นแต่กลับถูกคนครหา รายการคนดังนั่งเคลียร์ทางสถานีโทรทัศน์ช่องแปดเลยขอเชิญตัวมานั่งเคลียร์ใจถามตอบทุกความสงสัย บุ๋มทำไมตอนนี้คลอดลูกแล้วสวยกว่าตอนเข้าประกวดอีกคะ อาจจะเป็นเพราะว่าหันมาดูตัวเองจริงจังเพราะว่าเราอยากมีชีวิตอยู่นานๆเพื่อลูกคะ จริงๆไม่ได้ตั้งใจลดน้ำหนักหรืออะไรนะคะเพียงแต่ว่าด้วยพอที่เรามีน้อง เราก็คุมอาหารเพื่อไม่ให้น้ำหนักเยอะจนเกินไปและทฤษฎีการท้องใหม่ไม่จำเป็นเพิ่มน้ำหนักเพื่อลูกคะ สามารถมีน้ำหนักได้เท่าเดิมได้เลยเพิ่มจากเดิมได้สามกิโลกรัมจากน้ำหนักตัวเด็กพอ ทุกครั้งที่มีเรื่องเกี่ยวกับการข่มขืนกดขี่ข่มเหงสุภาพสตรี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตามในประเทศไทยเราจะเห็นคนชื่อบุ๋มปนัดดาออกมาในสื่อตลอด เพื่อทำหน้าที่ปกป้องช่วยเหลือดูแลอยากทราบว่าบุ๋มมีเจตนาอะไรคะ คือตัวบุ๋มเนี่ยการที่เราเป็นคนที่มีชื่อเสียงค่ะแต่ชื่อเสียงมันอยู่กับเราไม่นานเนอะ ดังนั้นเราอยากใช้ชื่อเสียงในวันที่มีชื่อเสียงอยู่เป็นกระบอกเสียงให้กับสิ่งดีๆและก็เป็นพลังให้กับผู้หญิงอีกหลายคนว่าถ้าเกิดคุณโดนใครทำร้ายคุณไม่จำเป็นต้องปิดปากเงียบ คนดีต้องอยู่ในสังคมคนร้ายต่างหากที่ต้องออกไปจากสังคมหรือไปอยู่ในคุก ดังนั้นเราควรจะเข้มแข็งและปกป้องคนที่อ่อนแอก็เลยอยากเป็นกระบอกเสียงตรงนี้ กางปีกปกป้องผู้หญิงอีกหลายคนที่ไม่สามารถจะพูดได้ดังๆว่าเขาถูกทำร้ายอยู่หรือเขาเคยโดนทำร้าย หรือผู้ชายคนนั้นก็ยังข่มขู่เขาด้วยมันไม่ใช่ชีวิตที่ดีเลยสำหรับผู้หญิงคนหนึ่งคะ จากวันที่บุ๋มช่วยคนอื่นไปในเคสแรกแรกเคยคิดไหมคะว่าวันนี้มันจะเป็นประเด็นระดับชาติว่า ถ้ามีเรื่องราวแบบนี้ต้องเป็นปนัดดาวงผู้ดีที่ต้องลุกขึ้นมาเป็นกระบอกเสียงให้กับเรื่องนี้โดยเฉพาะ ไม่เคยคิดเลยค่ะว่าชีวิตนี้ต้องมาทำบทบาทขนาดนี้รู้แค่ว่าวันนั้นเรามีลูกสาว ตัวเองก็เป็นผู้หญิงเราก็ไม่อยากเอาตรงนี้มานั่งกลัวกันเองสองคนแม่ลูกแต่เราต้องเอาชีวิตเรา และความเป็นปนัดดาวงศ์ผู้ดีสามารถช่วยเหลือคนอื่นๆได้คิดแค่นั้นเองค่ะ แต่ไม่รู้ว่าวันหนึ่งตัวเองต้องมาลงบทบาทเต็มที่กับการที่ต้องมานั่งทำมูลนิธิจริงจัง เพื่อสารงานต่อกับหน่วยราชการเพื่อคุยกับมูลนิธิอื่นๆ เช่นตอนนี้อย่างที่หนูทำเจอเด็กที่ลำบากหรือโดนทำร้ายร่างกายหรือครอบครัวที่มีการทารุณกรรมเด็ก เราก็จะจับแยกเด็กออกมาแล้วก็หาที่เรียนให้เขามีโรงเรียนให้เขาเรียนฟรี หรือจะให้อนาคตจะไปต่ออย่างไร ซึ่งหนึ่งในโรงเรียนนั้นคือของอาจารย์ยิ่งศักดิ์กราบขอบพระคุณค่ะ นี่คือความตั้งใจที่เราอยากจะทำอะไรดีๆเพื่อสังคมแต่ก็ไม่นึกว่าเคสจะมาตลอดอย่างนี้ มีเรื่องไหนหนักสุดไหมเห็นว่ามีจำนวนมากทีเดียวที่ไม่ได้ออกสื่อทุกเรื่องอยากให้บุ๋มเล่า สังคมจะได้รู้ว่ามีเรื่องนี้มีอยู่จริงการที่บางเคสออกสื่อเป็นเพราะว่ากรณีนั้นบุ๋มเจอเจ้าหน้าที่ไม่เป็นธรรมค่ะ บุ๋มเจอเจ้าหน้าที่ที่รู้จักกับคนร้ายค่ะดังนั้นบุ๋มเลยอยากได้สื่อที่เป็นพลังให้กับบุ๋ม อยากได้พี่น้องประชาชนมาเป็นพลังให้กับบุ๋มเราต้องดูเป็นเคสแต่ละเคสค่ะซึ่งอย่างที่บอก จริงๆแล้วเคสที่ออกข่าวที่บุ๋มทำทั้งหมดสักประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือไม่ออกข่าวเลยค่ะแล้วจัดการ อยู่ตรงนั้นเคลียร์ตรงนั้นได้และช่วยเหลือเขาได้จบเคสไป แต่ทำไม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ออกข่าวอาจเป็นข่าวใหญ่เพราะบางทีผู้เสียหายเป็นร้อยอย่างเช่นเคสโมเดลลิ่ง ที่เขาอยู่ในพื้นที่มาเกือบ ยี่สิบ ปีแต่เขาทำเรื่องนี้กับเด็กๆมามากกว่า สิบ ปี แล้วเขาก็เก็บภาพเด็กเป็นหนึ่งร้อยคนจนเราไปจับเขาได้ว่าเขาทำตัวตุ้งติ้งแต่เขาไม่ใช่ค่ะ ตัวจริงเป็นผู้ชายแท้ๆและมีภาพลับเขาทำอะไรกับเด็กอยู่ดังนั้นเราต้องจับเขาให้อยู่ และเอาหลักฐานมัดเขาให้ได้เพื่อไม่ให้เขาไปทำเด็กคนอื่นต่อไปค่ะ ที่บุ๋มทำมาเกี่ยวกับการข่มขืนแล้วมีการเชิดชูว่าถ้ามีการข่มขืนเท่ากับประหารอยากทราบคะ ผู้ชายบางคนบอกแม่คนนี้แรงเกินไป อีแค่ข่มขืนแค่นี้ต้องฆ่ากันให้ตายเลยเหรอบุ๋มรู้สึกอย่างไร คนบางคนไม่ได้มองประเด็นนี้ว่ามันใหญ่โตธรรมดา อาจจะเป็นเพราะว่าผู้ชายคนนั้นคิดว่าคนที่โดนไม่ใช่พี่น้องเขาค่ะถ้าเป็นลูกสาวเขาโดน บุ๋มบอกเลยว่าเขาอาจจะไม่มองบุ๋มในการพึ่งกฎหมายเขาอยากฆ่าไอ้คนที่ทำเองด้วยซ้ำไป ดังนั้นบุ๋มอยากจะบอกว่าข่มขืนเท่ากับประหารไม่ใช่เสียงบุ๋มนะคะ แต่เป็นเสียงของพี่น้องประชาชนที่ส่งเสียงมาให้บุ๋มค่ะ บุ๋มไม่ใช่เป็นคนเริ่มต้นความคิดนี้เลยค่ะ แต่บุ๋มแค่ทำไปข้างหน้าด้วยมุมมองกฎหมายที่เป็นไปได้ สิ่งที่บุ๋มทำคือทำให้มันเป็นจริงในมุมต่างๆ ที่สิบกว่าปีที่ผ่านมาเช่นกฎหมายตรงนี้มันอ่อนเกินไป ค่าปรับมันน้อยเกินไป หรือตอนนี้โทษจำคุกก็ยังอยู่ สี่ถึงยี่สิบ ปีมันก็รู้สึกคนที่โดนเขายังไม่สามารถปรับสภาพจิตใจได้เลย ไอ้นั่นออกจากคุกอีกแล้วแบบนี้ เขาก็ต้องหวาดกลัวเขาจะมาทำอีกไหม ใช่เพราะอย่าลืมนะคะ เคสข่มขืนต้องเป็นเคสที่เจอกับตัว ไม่ใช่อยู่ต่างจังหวัดแล้วทำกันได้ถูกไหม ดังนั้นเขากำลังจะกลับมาบ้านเดิม อ้าวแล้วคนที่โดนล่ะจะเดินมามองหน้ากัน นั่นไงถึงบอกว่ามันต้องให้เวลาคนที่โดน ไม่ใช่ให้เวลาให้เขาอยู่ในคุกนานๆ ดังนั้นบุ๋มก็เลยยื่นกฎหมายไปอีกข้อหนึ่ง โดยการขอยกเลิกข่มขืนนักโทษห้าประเภทนักโทษข่มขืนแล้วฆ่าข่มขืนโดยใช้อาวุธร้ายแรง ข่มขืนคนในสันดาน พ่อข่มขืนลูกลุงข่มขืนหลานหรือข่มขืนเยาวชน และข่มขืนซ้ำนักโทษข่มขืนห้า ประเภทนี้ไม่ได้รับการอภัยโทษอีกต่อไปแล้วนะคะ แล้วบุ๋มยื่นกฎหมายสำเร็จเรียบร้อยแล้วด้วย ทำไมบุ๋มไม่ลงเล่นการเมืองเป็นสสหญิงและต่อสู้เพื่อสิทธิสตรีไทยทั้งแผ่นดิน ณ วันนั้นบุ๋มเองยังมองไม่เห็นภาพตัวเองอยู่ตรงนั้นแล้วบุ๋มจะจัดการอะไรอย่างไรได้ค่ะ เพราะทุกวันนี้บุ๋มก็ทำให้ได้อยู่แล้ว นอกจากบุ๋มช่วยผู้หญิงแล้วบุ๋มยังช่วยเด็กด้วยเด็กบางคนไม่มีโอกาสเลยพ่อไปทาง แม่ไปทางเป็นที่น่าสงสารมากบุ๋มได้ช่วยอะไรเด็กๆบ้างค่ะ หลายแบบเลยค่ะ ตั้งแต่เด็กที่ครอบครัวไม่เหลือใครเลย ก็จะให้การศึกษาเขาตอนนี้บุ๋มมีลูกบุญธรรมเก้า คนด้วยแต่ละครอบครัวมาจากฐานะยากจน ใช่แต่บางคนถูกทำร้ายร่างกายมาบางคนเป็นคดีมา ที่ไม่สามารถพูดได้ค่ะ หลายๆคนเลยไม่ได้เปิดหน้าหลายคนที่โดนทำร้ายมาเนี่ยเราก็จะกางปีกปกป้องเขา เพราะไม่มีใครปกป้องเขา พวกเขามีแผลเป็นในใจเป็นอย่างมาก เธอจะต้องใช้พลังเยอะมากในการที่จะไปปลอบประโลมพวกเขา เธอก็ถือว่าเป็นคนนอกเธอต้องใช้พลังอะไรในการดูแลเขา ต้องคุยกับเขาเยอะมากเลยค่ะต้องพยายามเดินไปกับเขาค่ะแล้วก็เข้าใจเขาให้มากที่สุดว่า สิ่งที่เขาเจอมันไม่เป็นสิ่งที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตแล้วบุ๋มก็จะรวมกลุ่มเด็กๆที่มีปัญหาด้วยกัน มาเจอกันมานั่งพูดคุยกันว่าหนูมีพี่และมีน้องนะลูกหนูต้องใช้ความอ่อนแอที่หนูเคยเจอ มาเป็นความเข้มแข็งให้กันและกันให้ได้ มีไหมที่รักษาไม่ได้หลอนไปเลยมีเคสหนึ่งโดนข่มขืนตั้งแต่สองขวบตั้งแต่สองขวบมันจะไปทำอะไรได้บุ๋มใครทำคะ จริงๆค่ะเป็นคนข้างบ้านแล้วเป็นเจ้าของร้านชำคนหรือสัตว์คะ น่ะหนูว่าสัตว์ทำน้องเขาถึงสิบขวบเลยจนหนูมารู้เรื่องที่หลังพ่อแม่และยายเขาเดินมาหาบอกว่า คุณบุ๋มช่วยเถอะเพราะตำรวจไม่ช่วยเพราะอะไร เขาบอกว่าเมียเป็นอบต.เคลียร์ไปเรียบร้อยแล้วค่ะในพื้นที่นั้นซึ่งมีเด็กสิบสามคนที่โดนเด็กผู้ชายสามคนเด็กผู้หญิงสิบ คนค่ะทำผู้ชายด้วยมีผู้ชายสามคนแต่ตำรวจไม่รับแจ้งบอกว่าเด็กผู้ชายไม่เสียหายหรอก แต่เด็กผู้ชายกำลังเล่าให้บุ๋มฟังน้ำตาเขาคลอมันคือแผลในใจเขาแต่ไม่มีคนรับฟังเสียงของเขา ผู้ชายก็คนค่ะแล้ววันหนึ่งมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งไปแจ้งความค่ะตำรวจถามมีหลักฐานไหมสิ่งที่เด็กเข้าใจ วันนั้นเขาเลยให้เพื่อนเด็กหกขวบอีกคนหนึ่งปีนเข้าไปในบ้านหลังนั้น แล้วไปยืนอยู่มุมตู้เสื้อผ้าแอบอยู่ตรงนั้นเพื่อให้เขาโดนข่มขืนอีกครั้งแล้วถ่ายรูปค่ะนั่นคือสิ่งที่เขาเข้าใจค่ะบุ๋มก็เลยถามไปยังนายก อบต.ว่าคุณมีเมียแบบนั้นขอโทษนะคะวิญญาณเก่าออกอ้าวเมียเป็นอบต.แล้วอบต.ส่งเสริมเรื่องราวคดีอย่างนี้เหรอคุณรับอย่างนี้เหรออบต.นี้จะได้ไม่ต้องเลือกอีกเอาไง หนูจะได้ลงโพสต์ทีนี้บุ๋มก็ไปอีกจังหวัดหนึ่งแล้วจังหวัดนั้นก็เป็นจังหวัดเล็กๆที่ไม่มีตรวจร่างกายอีกบุ๋มก็ต้องจ่ายค่าใช้จ่ายพาขึ้นรถไปไปจังหวัดนั้นนะลูก เพื่อเอาหลักฐานตรวจร่างกายมีคนเขาบอกว่าน้องบุ๋มเกลียดเรื่องข่มขืนกระทำชำเรา มีปมพอเห็นเรื่องข่มขืนหน่อยแม่คนนี้ก็ทนไม่ได้มีปมอะไรเรื่องข่มขืนหรือเปล่า มีคนเขาเมาส์กัน ไม่จำเป็นต้องมีปมก็ช่วยกันได้ค่ะเรื่องนี้ อาจจะเป็นเพราะว่าด้วยเป็นเด็กผู้หญิงที่มีรูปร่างเป็นสาวมาตั้งแต่เด็กแล้วก็อาจจะด้วยหน้าตา หรืออะไรก็ตามที่เขาไม่ได้รู้จักนิสัยเราเลยทำให้หลายๆคนพยายามจะเข้ามาลวนลาม คิดอย่างไรกับการเกิดมาเป็นผู้หญิงต้องแต่งงานเกินหนึ่งครั้ง บุ๋มว่าจะแต่งงานกี่ครั้งก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่แล้วค่ะเพราะเรื่องใหญ่ที่สำคัญที่สุดคือ คุณมีความสุขกับชีวิตคู่ณวันนี้หรือเปล่าถ้าคุณกลัวเพียงว่าเลิกกับความสัมพันธ์ ทั้งๆที่อาจจะโดนทำร้ายร่างกายหรืออาจจะไม่มีความสุขกับตรงนี้มากนัก ผู้ชายข่มขู่กดขี่โดนด่าอยู่ตลอดแต่ต้องทนเพราะกลัวว่าปากคนอื่นจะว่าคุณว่า คุณเป็นผู้หญิงม่ายหรือคุณแต่งงานหลายหนคุณกำลังแคร์คนอื่นมากกว่าความสุขของตัวเองนะคะ ดังนั้นบุ๋มแคร์ความรู้สึกของตัวเองและของลูกค่ะไม่ใช่ว่าบุ๋มไม่แคร์ลูกเลยหลายคนเขียนมาว่าบุ๋ม สงสารน้องอันดาไม่ต้องสงสารน้องเลยค่ะน้องมีความสุขมากค่ะ